อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กราบสวัสดีครับท่านผู้เจริญและแฟนคลับ วันนี้กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่าได้มาที่ร้าน iGuitar นะครับ อยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าอยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าอะไรฟอร์จูนประมาณนั้น ผมได้รับเกียรติจากเจ้าของและผู้จัดการร้าน iGuitar ที่มีจิตเมตตา พอดีอาจารย์แดงแวะมาเดินเล่นไม่ได้มาที่เกิน10 ปีแล้ว เจอร้านกีตาร์ดีๆก็รู้จักกันลูกหลาน ก็เลยให้เกียรติกันวันนี้ลุงแดงอยากจะมาเล่นกีตาร์ให้ดูง่ายๆกับ FC แฟนคลับลูกหลานที่ลุงแดงเคยบอกเอาไว้ว่า หากอยากเล่นกีตาร์เก่งเนี่ย ควรจะต้องเรียนทฤษฎีดนตรีและหัดคิดวิเคราะห์แยกแยะหัดคิดสร้างงานให้ได้ วันนี้เป็นวันดีที่บังเอิญมาตรงนี้ ก็ทางร้านเขาก็มีจิตเมตตาให้โอกาสที่ลุงแดงจะนำเสนอผลงานง่ายๆนะฮะที่ในร้านเนี่ยอัดคลิปกีตาร์ให้ดูสั้นๆเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนวันนี้ลุงแดงจะพูดถึงการใช้โน้ตในสเกล C major การจะนำโน้ตในสเกล C major มาใช้งานนั้น มันจะต้องมีคอร์ดเดินคู่ไปกับสเกลด้วยแล้วคิดสร้างงานกันนี่ลุงแดงเล่นเสียงกีตาร์แบบดิบๆเพียวๆไม่ต้องเอาเอฟเฟกต์อะไรใส่เล่นมันแบบด้านๆเพราะการสอนกีตาร์ ไม่ใช่การสอนเรื่องการปรับเสียงปรับตู้ปรับห้อเสียงเอามันแบบดิบๆอย่างนี้เลยนะ เรียนด้วยความเคารพลุงแดงแก่แล้วเดือนนี้เดือนสิงหาคมลุงแดงอายุ73ปีนะลูกหลานนะ73ปีแล้วลุงแดงไม่ได้สอนกีตาร์ใครแล้วก็อยากทำคลิปให้เป็นวิทยาทานการมาตรงนี้ลุงแดงก็ไม่ได้มีส่วนข้องเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจใดๆ พูดด้วยความรักและเมตตา ให้เป็นวิทยาทานด้วยความรักและเมตตาด้วยความจริงใจกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม เอาละครับลุงแดงจะให้ดูง่ายๆอย่างนี้ ไอ้โน้ตในสเกล C major มันมีโน้ตอย่างนี้ เราไปเล่นตรงไหนก็ได้ลูกหลานเลยอย่าให้มันติดแฟลตติด sharp ดีดมาบนสายกีตาร์สายเดียวเนี่ย ดังนั้นเมื่อมีโน้ตนะ C D E F G A B C แล้วเนี่ย การเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันคล้ายๆกับการเรียนภาษาอังกฤษ A ถึง Z หรือ A to Z จากนั้นก็เอามาผสมเป็นคำนะเป็นคำต่างๆแล้วก็สร้างเป็นประโยคขึ้นมาแล้วก็ต้องผสมเป็นคำได้ดนตรีเหมือนกันเราอาจจะเอาโน้ตสเกล C major เนี่ย โน้ตในสเกล C major ที่มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 มันจะมีคอร์ดอย่างเขาเรียกว่า diatonic chord ในสเกล C major มีทั้งหมด 7 คอร์ด หากคิดจะไล่โน้ตในสเกล C major ก็ต้องรู้ด้วยว่าในสเกล C major มีคอร์ด 7 คอร์ด มีคอร์ดอะไรบ้างคือ 1 คอร์ด C 2 D minor 3 E minor 4 F 5 G 6 A minor 7 B minor flat 5 แล้วจบที่ 8 คือคอร์ด C เราจะเอาคอร์ดทั้ง 7 คอร์ดเนี่ยมาเป็นตัวรองรับเวลาที่มีคนเขาเล่นกีตาร์โซโล่หรือเขาร้องเพลง ในทางดนตรีแล้วมันมีทางเดินคอร์ดสำเร็จรูปนี่มีมากกว่า100แบบ แต่คอร์ด 7 คอร์ดที่ลุงแดงพูดมาตะกี้นี้มันคือคอร์ดสำคัญที่นักประพันธ์เพลงหรือนักเรียบเรียงเพลงก็จะรู้ลองดีดคอร์ด C 1ห้องก่อนเนี้ย1 2 3 4แล้วโซโล่ อย่างนี้คือโซโล่1ห้องแล้วก็ดีดคอร์ด1ห้องอันนี้พอเข้าใจเล่นเป็นเรียกว่าไม่มีแนวเรียกว่าเป็น popular แล้วกันดีดคอร์ด C มันก็คือดีดอย่างเงี้ย2 3 4ชี้แจงให้เห็นก่อนว่าเวลาจะเล่นอะไรเราต้องรู้จุดยืนว่า ไม่ใช่บอกว่าอยากเล่นโซโล่กีตาร์เก่งเล่นอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นลูกหลานอย่าเพิ่งไปคิด improvise อะไรเลยมันเหนื่อยเปล่าลองหัดเล่นอะไรที่มันเป็นในกรอบให้ได้ก่อนจงเข้าใจเรื่องหลักการเรื่องความรู้ก่อน เราทำความเข้าใจมันให้ดีการไปฝึกซ้อมเล่นรู้ไหมยากมากอาจต้องใช้เวลาเป็น10เท่าของความเข้าใจ เช่นลุงแดงบอกว่าการเล่นเนี่ยสมมติว่าเล่นคอร์ด C คอร์ด C อย่างนี้ คอร์ด C อย่างนี้ มันถูกทั้งหมดแต่เวลาเอาไปใช้งานจริงมันจะทำอย่างนั้นไม่ได้มันต้องเลือกเอาว่าเล่นอะไรที่มันดีที่สุดลูกหลานลองฟังเสียงคอร์ดดิเนื้อเสียงมันต่างกันฟังแบบนี้มันก๋องแก่งนะเนี่ย แล้วแถมเล่นๆไปต้องคอยระวัง ไอ้สาย5กับ6ด้วยเดี๋ยวมันจะวิ่งออกมากวนกันเพราะปิ๊กมันคุบยากเดี๋ยวมันปลายไปโดนนิดนึงมันก็ออกแล้วแต่ถ้าแบบนี้ เราจะดีด6สายฟังให้ดีนะลูกหลานถ้าจับแบบนี้ บอด ดังบอดเห็นไหม ต้องฝึกถ้าอยากเป็นนักกีตาร์ห้องอัดเสียงอยากเป็นคนเก่งกีตาร์ตัวจริงจะต้องเล่นแบบนี้ลุงบอกเลย เล่นแบบนี้ก็เล่นได้ทั่วไปเสียงดังตังมาไม่ผิดนะแต่ก็ดีไปอีกแบบเอาดีๆเลยเพื่อแบบนี้เลยฮะ บอด ชัดเจนบอดเห็นไหมแล้วดีดนี่นะ ถ้าเราเล่น การเล่นคอร์ดแบบนี้ดียังไง ประการที่หนึ่ง โดยเหตุผลเวลามันมีนักร้องเข้ามาเกี่ยวข้องหรือคนโซโล่อาจจะเป็นคนเปียโนโซโล่อยู่ไวโอลินเล่นอยู่หรือกีตาร์โซโล่หรือเครื่องเป่าเล่นอยู่เราไปดีดแบบเนี้ย ไอเสียงโน้ตตัว G เนี่ยเขาเรียกภาษาดนตรีเขาเรียกว่าเสียง top voice top voice แปลว่าเสียงสูงสุดของกีตาร์คอร์ดตัวนี้ ไอ้นี่คือเสียง low voice คือเสียงต่ำ ส่วนไอ้ตัว ไอ้นี่เป็นตัว inner คืออยู่ไส้ในดังนั้นลูกหลานต้องทำความเข้าใจเรื่องแบบนี้ให้ดีนะเราจับอย่างนี้ นี่คือตัวไส้ในของคอร์ดแล้วถ้าเราเล่น เวลาคนร้องเนี่ยไอเสียงโน้ตตัว G เนี่ย มันจะรำคาญมันเสียงมันจะไปกวนมันทำให้มันร้องยากดังนั้นจะต้องช่วยเขาเล่นนี้เลย มันกลายเป็นโน้ตตัว E เป็นตัวสูงสุดถ้าจับอย่างนี้ ตัว G เป็นตัวสูงสุดตัว G มันจะกวนมันจะรกหูคนถ้าจับแบบนี้ ตัว E เสียงมันต่ำลงมาคนร้องร้องสบายคอร์ด A minor เงี้ย เวลาลุงแดงจับสายหนึ่งผมไม่ได้กดนะผมใช้นิ้วกดนะ เพราะลุงแดงจะเอานิ้วส่วนนี้ที่มันโค้งมันหลังเต่าท้องตรงนี้นะเอาตรงส่วนตรงนี้แตะสายหนึ่งให้มันบอดแล้วตรงนี้กดสายสองไอ้ส่วนล่างตรงเนี้ย มันจะแตะสายหนึ่งให้บอดมันสูงขึ้นมาประมาณสักครึ่งเซนมันจะกดสายสองดังนั้นลองฝึกดูว่าเนี่ย เห็นไหมนี่นิ้วชี้นิ้วเดียวนะ นี่กดสายสองนะตัว E นี่กระดกนิ้วขึ้นนิดหนึ่งอย่างนี้ นะตอนนี้สายหนึ่งมันดังใช่ไหมยกบอด สายสองมันดังนะ เห็นไหม คอร์ดเนี่ยฝึกกันหัวโตเลยเพราะเวลาฝึกก็ครบก็ต้องเล่นได้ไม่ใช่มัวแต่มาเรียงนิ้วใช้ไม่ได้ มันยากถึงบอกว่ามันต้องฝึกกันใหม่แล้วมันจะน่าเบื่อหน่ายดังนั้นลุงจะบอกว่าความเข้าใจเนี่ย หนูฟังลุงแดง10 นาทีเข้าใจแต่รู้ไหมเปลี่ยนคอร์ด อาจต้องฝึกถึง1 เดือน2 คอร์ดกว่าจะได้ C A minor F G ฝึก2 เดือนเบื่อแล้วเล่นอย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่า ก็ไม่ผิดก็ไปเล่นแบบเสียงดังต่างมาก็ดีและสง่างามด้วยคำว่าตัวสูงสุดก็คือคอร์ด C มีโน้ต C E G ตอนนี้มันกลายเป็นโน้ต C G C E E เป็นตัวสูงสุดของคอร์ด C ที่หูได้ยิน พอจับแบบนี้ มันก็ยังเป็นโน้ตตัว E อยู่มัน stable คือยืนอยู่ที่เดิมเวลานักเรียบเรียงเสียงประสานเขาทำเพลงเนี่ยเขาต้องคิดคอร์ดจะเล่นนะลูกหลานไม่ใช่ จับ C A minor F ไอ้นี่มันเล่นได้ไปออกงานก็เล่นได้ไม่มีใครว่าแต่ลุงกำลังจะพูดถึงว่า ลูกหลานอยากเก่ง เป็นตัวจริงนะเล่นให้มันได้ดีจะต้องใช้วิธีนี้นี่คือวิธีที่ฝรั่งเขาเล่นกันมันฝึกยากนะคือต้องคุมให้ได้และสามารถเล่นได้เลยแต่ทำความเข้าใจอย่างนี้10 นาทีเข้าใจแล้วแต่ฝึก2 เดือนเอาละครับคิดว่าลุงแดงพูดมาคงเข้าใจนะจับคอร์ด C จากอย่างนี้ เปลี่ยนไปอย่างนี้ A minor เราเคยเล่นมา มันชัดแจ๋วทั้ง6โน้ตเลย ไม่เอาคราวนี้เอาสายหนึ่งบอร์ด ขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณารับชมจนจบด้วยความรักและเมตตาก็หวังว่าความรู้ตรงนี้เล็กๆน้อยๆลูกหลาน ไปลอง คิดดูลองฝึกดูแล้วก็ มีโอกาสลุงแดงจะมาที่นี่อีกครั้งมาทำคลิปที่พัฒนาการเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยขอบคุณมากนะครับผมกราบสวัสดีครับ ผมว่า10 นาทีมันน่าจะเป็น20มั้งเนี่ย